Life Radio. Life is worth caring and sharing.
เห็นบอกว่าครั้งนี้น่าจะเกิน 80% นะคะที่คนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะพระอาจารย์คะ
สาธุก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่ ในฐานะประชาชนสมาชิกในสังคมนะแล้วก็เราก็มีส่วนช่วยกันในการที่จะสร้างสรรค์สังคมของเราในการที่จะพิจารณาเลือกสรรแล้วจริงๆบทบาทในหน้าที่ในระบอบประชาธิปไตยก็อาจจะไม่ได้จบลงเพียงแค่การเลือกตั้งแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันสร้างสรรค์สังคมอยากชวนให้มองว่าการแข่งขันกันในระบอบประชาธิปไตยแท้จริงแล้วไม่ใช่การแข่งขันกันระหว่างบุคคลหรอกแต่ว่าเป็นการที่เราจะร่วมกันแสดงความคิดความเห็นเลือกสรรคัดหาทั้งตัวบุคคลและนโยบายที่จะเป็นหลักในการนำพาสังคมของเรา และบทบาทของเราก็ยังคงต้องช่วยกันใครมีความรู้มีความสามารถมีความเป็นห่วงเป็นใยในด้านใดก็ช่วยกันคิดช่วยกันบอกแล้วก็รับฟังซึ่งกันและกัน ก็จะเป็นโอกาสที่จะชวนให้สังคมของเรานั้นก้าวหน้าพ้นจากความขัดแย้ง แล้วก็มีเป้าหมายมีอุดมธรรมอุดมการณ์ร่วมกัน แล้วก็ค่อยๆหาหนทางพัฒนาช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เราเองในส่วนที่เป็นผู้มีส่วนร่วมเป็นสมาชิกในสังคม เราก็ช่วยกันในการที่ดูว่ากฎกติกาอะไรหรือว่าระบบการปกครองการอยู่ร่วมกันตรงไหนที่เรามีส่วนร่วมที่จะช่วยกันได้หรือแม้แต่ส่วนร่วมเล็กๆในการที่ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งส่วนร่วมเล็กๆในการที่จะช่วยกันพิจารณานโยบายสิ่งที่ ผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการส่วนใดที่ทำแล้วดีทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อผู้คนส่วนรวมต่อสังคมเราก็ร่วมกันสนับสนุนช่วยเหลือให้กำลังใจชื่นชมกันส่วนไหนที่ไม่ดีบกพร่องเป็นโทษแม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่เรารักเป็นพรรคที่เราชอบเราก็ต้องยึดเอาธรรมะเป็นใหญ่แล้วตักเตือนบอกกันด้วยท่าทีที่ดีงาม ไม่ใช่ว่าบอกด้วยความโกรธเกลียดไม่ได้ทำด้วยความเกลียดชัง แต่เราในฐานะที่เป็นพลเมืองของประเทศเดียวกันเราเป็นประชาชนเป็นมนุษย์ ในโลกใบเดียวกันเรามามุ่งทำให้เกิดสังคมที่ดีงามร่วมกันเถิดอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีก็ช่วยกัน อย่าไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรที่เป็นส่วนที่ไม่ดีเราก็ต้องตักเตือนและบอกกัน เราจะได้ช่วยกันในการสร้างสังคมที่ดีแล้วเมื่อมีกติกามีสังคมที่ดีเราก็ปฏิบัติตาม กฎกติกา นะเป็นสมาชิกของสังคมที่ดี ถ้าอย่างเนี้ยตัวเราก็จะดีด้วยแล้วสังคมก็จะดีขึ้นด้วยเจริญพร
Life Radio. Life is worth caring and sharing.